เปิดเปิดเปิดเข้าไปเข้าไป แอบเออ เชี่ย เกมนี้มีเนื้อหาที่โหดร้าย ผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจไม่ควร เล่นตามลำพัง เฉินกวนเกม ภูมิใจเสนอ เมียผมและลูกผม ถูก ฆาตกรรม ผม คือเจมส์ดักลาส ตามหา ไอชาติชั่ว อีย สวัสดีครับผมสุกี้บิยอนพบกันกับเกม Endless Nightmare นะครับ เป็นเกม ติด สิบ อันดับ ที่สยองที่สุดในเครื่อง Android นะครับ โอเคครับ เพื่ออรรถรส ที่สมจริงกรุณาสวมหูฟังก่อนรับชมนะครับ ตื่นมาแล้วอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับ มีพัดลม เวลา สี่ทุ่ม ทำไมตื่นดึกจัง หืม เจมส์สามารถหลบหลีกอันตรายด้วยการ ซ่อน แต่จำไว้ว่า อย่าให้เธอเห็นคุณ ตอนที่คุณซ่อน จัดไปครับ แผนผังอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นฆาตกร ที่เราต้อง เข้าไป สืบสวน หรือผู้ต้องหานั่นเอง หรือจะเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยก็ได้ เขาบอกว่าให้ไปหากุญแจ master bed bedroom ที่ชั้นสอง เป็นกุญแจ ที่ไขได้ทุกประตูนะครับกุญแจ master ทีวีไม่มีสัญญาณโปรดกลับมาใหม่ ชุดตำรวจของผม ผมใช้มัน ใส่ทำงานอยู่เสมอ ห้องนี้ คงไม่มีอะไรแล้ว ฉันต้องออกจากห้องนี้ ไป ฮึบ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม What the เป็นเค้กลอยอยู่นะครับ มีเลือดหยดลงมาด้วย What กล้องถ่ายรูป แฮปปี้ มีความสุขไหม เจมส์ สุขสันต์วันเกิดนะ เฮ้ย เอียงวะ ห้องนี้เข้าไม่ได้ ต้องไปหามันใช่ไหม มา เราวิ่งไม่ได้นะครับ เฮ้ย คือตอนปกติเราสามารถวิ่งได้นะครับ แต่ตอนนี้ มันทำได้แค่เดิน กุญแจลอยอยู่ มีปืน กุญแจ ทรงสี่เหลี่ยมคางหมู มา ล็อก Police line do not cross ห้ามผ่าน หืม โอเค มันจะมาขยับอะไรตลอดเวลานี้วะ นี่คือที่ซ่อนเหรอ โอเค มา ล็อก ล็อก มาขึ้นชั้นสองอย่างเดียวละ ฮัลโหล มีรอยเลือด สองสามเจ็ด ใช้กุญแจสี่เหลี่ยม มาแล้วครับ เฮ้ยเยอะฮัลโหล มันไปยังวะ ฮัลโหล หืม รู้สึกว่าไปไม่ได้นะครับ ต้องกลับไปทางนี้ มา ใคร เฮ้อฮัลโหล รูปภาพของเมียผมลิซ่า ถึงแม้ว่าเราจะแยกกันแล้ว แต่ว่าผมก็ยังรักเธอ ไป ล็อกเหรอ What?
หนังสือพิมพ์ ยี่สิบสอง พฤศจิกา เป็นที่แน่นอนแล้วว่าการแต่งงานของลิซ่าและเจมส์ถือเป็นความผิดพลาดโดยอย่างยิ่ง หลังคลอดลูกสาว เจมส์ แล้วก็ถูกฉีกออกนะครับ เขาบอกมีเป็นความผิดพลาด การแต่งงานเป็นความผิดพลาดงั้นเหรอ หึ เดี๋ยว ฮัลโหล ตู้เข้าไม่ได้ด้วย แสดงว่ามันบังคับไป ไป ฮึบ หืม โทรศัพท์ของลิซ่า มีข้อความที่ยังไม่ได้อ่าน บอกว่า เธอน่าจะคุยกับสามีเธอนะ ใครไม่รู้ส่งมาหาลิซ่านะครับ ฮัลโหล หนู ทำอะไรจ๊ะ นี่ ล็อกอีก กลับไปทางเก่าไม่ได้ งั้น เอมี่ เออเดี๋ยวครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออ่านนี่ก่อน รูปของลูกสาวเอมี่ แม้ว่าเอมี่จะผ่านการทดสอบมาหลายครั้ง แต่เธอก็มักจะเผชิญกับชีวิตด้วยรอยยิ้ม พ่อสัญญากับคุณว่าฉันจะจับฆาตกร ประมาณว่าน้องเอมี่เนี่ย เจอมาหนักนะครับ แต่ก็ยังยิ้มได้เสมอ แล้วพ่อสัญญาว่าจะจับฆาตกรให้ หมายความแม่แม่ตายก่อนใช่ไหม มา เราไปดูพร้อมๆกันครับ เอมี่ใช่ไหม เออ ลิซ่าใช่ไหม ฮัลโหล จ๊ะเอ๋ เมีย จ๋า ฮัลโหล ใบหย่าร้างระหว่างลิซ่าแล้วก็ผม ใบหย่าร้างระหว่างลิซ่าและผมออกที่ออกโดยสารเมื่อสามเดือนก่อน ลิซ่าได้สละการเลี้ยงดูบุตร ลิซ่าก็เลยนั่งร้องไห้นั่นเอง หมายความว่า เอมี่อยู่กับผมนะครับ อยู่กับเจมส์ตอนนี้ โอเคครับ ไปต่อ แดงเชียว ห้องนี้ คือมีรูปพระเยซูนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย อย่างเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว คนจะอ่าน ภาพถ่ายแต่งงานของผมและลิซ่า ตอนนั้นเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่เลย ไป เดี๋ยว เฮ้ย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  เดี๋ยวหมา หมามาทำอะไร ลูก มีอะไรจ๊ะ หนูจ๋า อะไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล จะเอ๋ เอ๋มา รูปนี้เหรอ ใช่ไหม ตราตำรวจของผมเอง มันอยู่กับผมมาสิบแปดปีแล้ว ลิซ่าไม่ชอบให้ผมใส่มันเท่าไหร่ เพราะว่าลิซ่าคิดว่า มัน เป็นการแสดงออกถึงสิทธิอันชอบธรรม ในการใช้ความรุนแรงนะครับ คือลิซ่าไม่ชอบให้ผมใส่ Would you like to leave a review? Yes. เดี๋ยว ฮัลโหล ยังจ้ะ ไว้ที่หลังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียง เสียง ใคร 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 เฮ้ย หมามาทำอะไรอ่ะ น้องหมามานั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว มันเดินผ่านมาแล้วครับ กลับมาแล้ว น้องหมา ดูมานั่งแลบลิ้นอยู่หน้าห้อง จะรอดไหมเนี่ยกู เชี่ย ไงต่อวะ ไอ้ดำ นั่งหำโดอยู่นั่นน่ะ ไปแล้วนะ ออกแล้วนะ ฮึบ จ๋า หนู เอียง ไปแล้วนะ บอกว่า Master Bedroom โอเค เก็บกุญแจก่อน กุญแจรูปวงกลม กุญแจไม่น่าจะอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าฉันได้ทิ้งมันไปนานแล้ว ตัวเอกบอกแบบนี้นะครับ โอเค นางนั่นไปไหนละ เดี๋ยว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  เฮ้ย แอบก่อน หนู นั่งเฝ้าอีกแล้วนี่ มาอีกแล้ว ดูดิ พอมาที่ตู้ก็ ไม่มา เอาไงกันแน่วะ เฮ้ย สวยแล้ว เห็นปะวะ เปิด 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 เข้าไป เข้าไป แอบเออ หมาตามมาอีก โอ้ เดี๋ยว เชี่ย มึงไม่คิดจะเปิดละดีแล้ว จ้องเฉยๆก็พอ เฮ้ย ออกไปแล้ว คือมัน เห็นเราแล้วนะ แต่ว่ามันตามเราไม่ทัน ฉะนั้นผมได้อะไรมาวะเนี่ย อันนี้ ยังไม่ได้อ่าน สิบสามสิงหา มี ฆาตกรรมสองราย เมื่อวานนี้ในชนบท เหยื่อเป็นที่รู้กัน ใน นามของช่างภาพชื่อลิซ่า แล้วก็ลูกสาวของเธอเอมี่ ตำรวจระบุว่า เสียชีวิตทั้งสองคน โอเค นี่คือเบาะแส น้องหมา เฮ้ย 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 น้องหมามันนั่งใกล้ๆตลอดเลยอ่ะ ใกล้มาก อยู่ทางซ้าย ทีวีเปิดด้วย แสดงว่ามันเข้ามาทางนี้ ไหนวะ ต้องปิดทีวีตลอดนะ เพราะว่า มันทำให้เราไม่ได้ยินเสียงฝีเท้า เราได้อะไรมาวะ กุญแจกลมกับตาตำรวจ ทำอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยว อะไรอ่ะ อ๋อ ใจหมด กุญแจกลมนะครับ ต้องใช้มัน ไม่มีนะ ไม่มีนะ เห็นเกมเลยนะ ถ้าเห็นเนี่ย ถ้าเดินลงมาเกมเลยเนี่ย จะพึ่งดิ มีดโกนที่คมมาก มันคมจนสามารถจะตัดสิ่งต่างๆได้ แม้กระทั่งกล่องแพ็กเกจ เอมี่ พยายามจะใช้มันฆ่าตัวตาย แต่ว่าเธอก็ทำไม่สำเร็จ อืม มี story ของมีดโกนอันนี้ด้วยนะครับ ออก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  ประตู มันมาแล้ว ปิด มันเดินมาแล้ว แอบ ดี ฮู้ เราได้อะไรมาบ้าง กุญแจและมีดโกน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอหยุด part หนึ่งไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มาเจอกันใหม่ part สองนะครับกับ Endless Nightmare เราเจอกันครับ